ทันทีแล้ว ไปไปว่าผัวกูสิตายว่าคือมึงมันบ่มาจังคัน เอาไปยังว่าพ่อแก่ความฝันแห่งที่อืม พ่อไปคลองเบิ่ง บ้านนี้น่าคือรักทักไปคลองเมืองโกนแห้งแล้วว่าเหมือนยันบ่มงว่าคือหนึ่งรู้แบบยืม
ยันบ่มุมวันที่หนึ่งบ่ปู่
รบกวนว่าก็คืออะไรยืมอืมก็ได้ก็ไปโกนโกนคือว่าน้องบาท เก้าเกิด เก้า ว่าท่านว่า
สาธุสาธุ
โกนฮอดวันที่หนึ่งพุ่นน่ะยืมโกนเก้าเก็บน่ะยืม
คน ครับปู่
เออว่าโกนจังคันจังได้ก็บ่มุมหรอกเขาว่า
บ่มุมแม่นบ่ปู่
บ่มุมว่าคือหนึ่งเลย
ตายได้แท้
แต่ว่าวันนี้คือราคา คือพอว่าบ่มุมไม่ว่าค่ะมึงสิไปอยู่ไสไปอยู่วัดไหนมึงบอกกูเรื่องวัด เออ บ่จ่ายง่ายหรอกอืมได้เก้าสิบเจ็ดพุ่นละอืมรู้จักบ่อืมหาพอเว้าเรื่องคือคือหมานหมานอืมเนาะอืม การที่หอมตายไปหนูคือไปอยู่วัดไหนเนาะไปจ่องเมื่อมไว้คนเดียว เว้าไปทั่วถึงว่าอีพอว่าค่ะ
<laughs>
เอออายุมันควันยืนรู้หรออืมไปเก้าสิบเจ็ดแล้วลูกเด้ออายุนั่นอืม เอออวยพรวันเกิดย้อนหลังให้นอทอประเสริฐพลไร่หน่อยค่ะเกิดวันที่ชาวห้าพคสองห้าสิบเก้าวันที่สิบเก้าไม่ใช่สิบเก้าวันที่ชาวห้า แต่มันทำไมถึงมีสิบเก้าวันนี้เนาะอ้าวขอให้นั่งเช้าประเสริฐพลไร่ หากมือโฉกมืออยากมือโฉกมือมันอายุวันนะถูกขับพระหึงหึงแล้วก็รู้ว่า Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday คำว่าเป็นยังไงพอว่าคือค่ะ to you มันหนาวลืม
ครับปู่
อ่ะมือโชคมือรับมือใช่โย ใช่โยใช่โยใช่โยเกิดวันที่เก้าห้า แต่ทำไมมันมีสิบเก้าและสิบเจ็ดวันนี้นะนึงเนาะเอาให้รางวัลแล้วเด้อ
ครับปู่ สาธุสาธุครับ
นะ โอ้ยขั้นแหกไปเบอร์ว่ามีพ่อเท่ารองค่ะมันขั้นง่ายนะเรื่อง
ครับปู่
คนมันเถ่าเนาะเรื่อง
ครับ
เออมันก็คือขั้นขั้นแน่นั่นละอืม
เฒ่าก็รอเก่าล่ะปู่
บ่มันขั้นอย่างเรื่องขั้นถูกอืม
ครับปู่
ว่ามันธรรมดาได้อืม
ครับ
นางรุ่งทิพย์จากผาร่วมบุญห้าร้อยบาทพร้อมพวงมาลัย
ค่ะ
เก้าพวงใช่ไหมลูกอืม
ครับปู่
อ้าว
พวงมาลัย
ให้มือโขกมือรับเอาอีกแล้วอีนั่งรักน้อยอืมเรื่องพวกมาได้อีพออยู่ไกลๆผมว่าครับอืมขอคารวะอืมพึ่งครับคือมาลูกเนาะอ่าให้มือโชคมือรับมือโชคมือมันอายุวันนะถูกขับพระหึงๆแล้วก็รวยๆอ่ารับให้เร็วเด้อลูกเด้ออ่ะเอาไปกระดอกกระดาษมือกระดาษอืมเออจะตกใจว่าเป็นหยังหรอกผู้ใดพอทวงว่าสิตายแล้วเรื่องแห้งเนื่องเรื่องเออ
ครับปู่
เอาผู้ใดพอยอมว่าพ่อตายแม่ครับเมื่อความบัดตายครับคือโอ้ยพ่อคิวไรพอว่าค่ะไม่ขั้นพอทวงว่าตายเสียเมื่อบ่ละบ้าน
<laughs> บ่เมือล่ะปู่ <laughs>
มันเป็นจังซั่นแล้วสิเป่าพอมัดมือแล้วพ่อก็บอกว่าพ่อตายหรอกอายุยืนพ่อก็วางคือเนาะลืมเนาะ
ครับปู่
เอออันนี้เอฟคือผ่านมาทางเข้าอยู่นั้นแตงโมเออเรียเอ็นเอ็นรู้มือรักอีพอว่าทางร้ายกูร้ายคงอ้าวขอให้มือโชคมือรับมือโชคมือมันอายุวันนะถูกขับพระหึงๆแล้วก็รวยนะลูกนะอาเจริญเจริญลูกอืมอ้าวก็คือตัวมันคือขาดฉายอึ้งนั่งยกมือนึงว่าขายเฮ็ดอากรากรู้อ่านชื่อกับว่าท่านพอก็ได้หรือเบ้ย
ครับปู่
นางสาวพันกันดาวีครองยุคสองร้อยบาทนางรัตดาพรแก้วบัวระพาครอบครัวพอท่าน <laughs> ครอบครอบครัวอืมนางสาวยุพานกว่ะนกไทยขงว่ะอืมเออผ่านมาทางช่องไอแล้วด้วยว่าขันไอผ้าด้วยว่าขันเอ้าหามือโขกมือหลับมือโขกมือไม้อายุวันนะถูกขับพระหึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะอาจเจริญเจริญอืม
ค่ะปู่
ก้านยาวค่ะปู่
คอยปืนคอยไป
ก้านยาว
ก้านยาวเอ๋ยวันนี้ไปล้างรถให้พ่อใช่ไหมพ่อจะให้ติ๊บถือเกตถือเกตนะ
สิบเจ็ดบาท
เออเอาบักเบิ้ลไปร่างให้พ่อมือ
ครับปู่
เรื่องเอ้ยมาคู่กับมือจะคือรถพ่อเขาคือหลุมหมดแล้วว่าร่างจ้าเถื่อ
<laughs> อือ
ให้เรื่องการเน่าไปร่างให้
ครับปู่
สงสัยก็ได้ให้ติ๊บเรื่องการเน่าจะคิดเก็บบาทหรือมึงเนาะลืมเนาะ
ให้สิบเจ็ดบาทแม่นบ่ปู่
อ่ะอีนางก้านยาวรีบกลับมานะพ่อจะให้ติ๊บสิบเจ็ดสิบเจ็ดไปล้างรถเบอร์สิบเก้าใช่ไหมลูก
ครับปู่
เออสิบเจ็ดคือสิบเก้าอะไรเอาสิบเจ็ดกลับไปเนาะ
ครับ
อ้าวให้อีนางก้านยาวรีบไปรีบมานะลูกนะอ่ะเร็วเร็วเร็วมันถือว่าท่านนะเร็ว
มาแล้วค่ะ
เร็วเลยบ่ปู่
อืม
ปัทมา
มันจะว่าท่านมากไปหรอ
มาแล้วครับ
นั่นเห็นบ่ดังว่าท่านเรื่องการยาวมากเลยบอกอืมนางปัทมาวาไรตี้พร้อมกับนายกุกเออหรือนายเขียนบอกเออเอาให้มือโขกมือหลับมือโขกมือหมายนะลูกเด้อเอารำด้วยทุกวันอย่าลืมเด้อแต่ตื้อพ่อให้ชิบเค้กเนี่ยนะอืมเอาเอาไปอืมอันนี้เออบ่ตือบ่ตาผู้ใดรักเอาแต่ตือ
ครับปู่
ค่ะ
ท่าก็ได้ดอกอืม
ค่ะ
<chuckles>
ข้ามสมานเนาะร้อยเก้าคืออืม
ค่ะปู่ จ้าปู่
ว่าเอาร้อยเอาโทษผู้ใดดอกอืมเนาะ
ค่ะ ค่ะปู่
อ่าขอให้นายอืมค่ะ อันบ่ได้เรื่อง
ครับปู่
ไม่ค่าข้ามสมามือขงมือดาบมือขงมือหมานะลูกเด้ออายุวันนะถูกขาพระเฮงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะเจริญเจริญนะเห็นบ่เรื่อง
ครับ
อ่านจังถือกระจายคือเก้าละอ่านบ่เหมือนข้างหลังเนาะอืม
ของลูกค่ะปู่ ของลูก
อันนี้ของอีนางนาคน้อยเนาะอ่าขอกราบคารวะองค์ปู่ตาปู่คือปะขาวเลขที่เก้าเก้าเกิดหรือเก้าเก้าเปิดก็ช่างเถอะว่าทางเราทิ้งลงคลองเลยว่าช่างยืม
ครับปู่
บอกงามไหนไม่ออกแค่กี้ออกเก้าเก้าว่าว่ากันคือเนาะวันนี้พ่อถือบอกว่าเนาะ
บ่
บอกแล้วก็บ่อยากเชื่อไหมอืมผู้ว่าคนถามการเงาเอออีนั่งนักน้อยฝันไปว่าช่างอีพ่อตัวว่าหันว่าช่างนักน้อยฝันไปฝันไป
บ่รู้จะบอกเพิ่น ผมว่ามันคลับคล้ายคลับคลาเจ็ดสองนะปู่
นี่อย่าใจของแล้วฝันแล้วแล้วลูกแล้ว
<laughs>
คิดว่าคิวเก่าโลดนักน้อยฝันเก็บของแล้วลูกเด้อนั่นเห็นบ่เยี่ยม
ครับปู่
เห็นบ่
<chuckles>
นักน้อยฝันเก็บของแล้วว่าท่านอืม
แม่นบ่ล่ะปู่
บ่ยังออกออกเก็บเงินมาเยี่ยม
<laughs> ยังบอกออกเจ็ดหนึ่ง
เอออีนั่งนักน้อยกูขาจะเลยอีนั่งนักน้อยฝันได้เก็บของฟาดออกมาจะเชื่อดีว่ากูบ่อยากพาออกเก็บถุงกูว่าฉันแต่ว่ากูนายว่าฉันว่ากูนายขอนักน้อยกูเด้อหัว
ครับ
ยิ้มค่ะปู่
นักน้อย เดี๋ยวถือเขาดาก็ฝันคือแล้วแล้ว
ค่ะปู่
อันนี้อมยิ้มบอก
ครับปู่
เด็กชายอมยิ้มขอกราบคารวะองค์ปู่ตาและปู่ชีปะขาวว่าสั่งขอคารวะเออวันนี้เออมาเฝ้าตั้งแต่เมื่อเช้านี่แหละอีพ่อจะให้ติ๊บยิ้มไหมว่าสั่งเอายิ้มอยากได้แล้วจะติ๊บยิ้ม
แล้วแต่ปู่สิประทานโชคให้ครับ
เออเขาอยากได้กระเป๋าทิพย์เกิดน้ำเขานั่นแหละเด้อ
ครับปู่
อืมว่าจะยากหรอกไปขอกินน้ำอีน้ำการเง่านั่นแหละ
<chuckles> ครับปู่
เอออีน้ำการเง่าเขาเขาก็ถือได้ทิพย์เกิดนั่นแหละมือเด้อ
ครับปู่
อืมมันเป็นจัง
ค่ะปู่
สาสาธุครับ
ทันหมดแล้วเนาะ
วิรัตขอ
ครับปู่
อันนี้
พรวันเกิดจ้ะปู่
ผู้ใดเกิดอีกมันเกิดได้เกิดดีแค่นั้น
จอยค่ะปู่
นายวิรัตถือทำบ้านนายจ่อยวะ
ค่ะปู่
โอ้จ่อยเออจ่อยเกิดมาก็ถือได้เผาเออนั่นมันเกิดใหม่งั้นเผาอีกรู้บ่
ขอพรค่ะปู่
คือพอมันครบรอบว่าการขายวันเกิดเนาะอ้าวนายวิรัตถือทำร้านขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้มือสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะเตะบอลให้ได้ที่หนึ่งนะลูกนะงวดนี้งวดเช้าแล้วก็ใจสูเริ่มจ้อยๆนะ
ครับปู่
เตะบอลจริงคืออย่างหนึ่งได้เริ่ม
ครับ
เออเตะลูกบอลปังปังปังนะเริ่ม
ครับ
เตะบอลให้ได้นะลูกนะให้เอาชนะให้ได้ให้ได้กี่ประตูเริ่มเอาเก้าสิบประตูไปจอยไป
สิบประตู
เก้าสิบประตูนะลูกนะโอ้ยพ่อถ้าประตูนึงไก่มันเข่าก็ว่ากันเอาเก้าสิบกระตามเขาโกงเขาเขาโกงกรรมการนะลูกเด้อ
ธุ
โอ้ถึงโชคมันก็ดอกเด้อ
กำกอยค่ะปู่
เอออันนี้อีนางกองก่อยขอคารวะ เออ อีนางกองก่อยขอคารวะอืม จะได้โชคได้ราบได้โชคได้หมายหมายอีกพ่อไม่อืมว่าหายหรอกไปงั้นเขาว่าหายมันตื่นสวยอืมมันคือข้า มันคาดเขียนจะคิ้วอืมคิ้วกระโตกอืมหน้ากระเรื่อมอืมเธอก็ยังกับบ้องงามบ้องงามจักอย่าง อีพ่อจะว่าหลายว่าขันหวานเนาะ พ่อครับขอค่าเขียนคิ้วได้ว่าทำใครบอกตื่นสายเนาะ ต้องเปลี่ยนชื่ออีนางกก่อยว่าคุณนายตื่นสายนะลูกนะ ไม่ต้องเอาเจ๊วันต่อไป เอาเจ๊ตื่นสายอืมเจ๊คุณนายตื่นสายเขียนคิ้วตกวันถึงนะลูกเด้อ เพราะว่าเขียนคิ้วตกตลอดเนาะอย่างเนาะอืม เอาอย่างนี้อีนางกก่อยถ้าอยากมีโชคนะต้องตื่นแต่เช้าถ้าตื่นสายไม่ได้พ่อไม่ให้โอเคไหมปิ้งปิ้งปิ้ง เออเนาะเนาะอืม
ครับปู่
เนาะหนักหน่อยเนาะอืม
<laughs>
ค่ะปู่
คุณนายตื่นสายอืมคุณนายเก๋วันคุณนายว่าเขาเอิ่นเก๋ตื่นเพื่อสวยก็จะเขาถือเก๋มากบ่คือเก่าเรื่อง
ครับปู่
เจ็บปูจ้า
อีหยังอีเลยคือ
เอาไปล้างไปล้างรถให้ จ้ะ
มาเลยแต่ยังว่าพ่อสิให้ติ้วพิบเก๊กันนะว่า
อ๋อสิบ
อืมแล้วบอกอีนั่นก็ก่อนเด้อมันตื่นสายเด้อเด้ออันบ่ได้เงินหรอกอืมพ่อเอาแต่ค่ายมันนี่ละ
เจ้าค่ะ
<laughs>
พ่อบ่ให้กับกูกินมันบ่มาแล้วเอา เอามาขึ้นตกกินมาเด้อเรื่อง
ครับปู่
เนาะก็ตามเด้อบ่บอกอย่าบอกเด้อ
<chuckles>
อย่าบอกบอกเสียอีกนะ
ครับ
บอกแต่อีนั่นก็ก่อยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยทางว่าคือ บ่บอกเด้อบ่ได้บอกอืมเนาะเนาะขาเงาเนาะอืม
เจ้าค่ะ
จะว่าให้เขาได้เงินจะว่าพอบอกทึกเกิดเด้อเด้อ
เจ้าค่ะปู่ <laughs>
เออแต่ว่ามันจอบฟังเขาบ่ได้เงินพอบ่ให้มันได้เงิน
<laughs> หวานติปู่
ยืมยืมยืม
ครับ
น้ำมะพร้าวไปซื้อสวนเข้าหันเด้อ
ครับปู่
ป้าดหกหมดมันบ่ยืมแค่ไปเงาหก
เต็มเสีย
ป้าดบ่รู้หกเปียกหมดเถื่อเขาเลย
ครับปู่
ตายว่าไม่คู่ดาบาดมือ ดาพอบ่รู้เรื่องเปียกอี มันคือหกก็คือลืม
ครับปู่
ว่าถึงไปคือบักพร้าวสวนเก่าบ่รู้เรื่องงานเปียกบ่ พอแก้ม
หาด หาดก็มาหอดพุ่ง
มันก็ห้ากันตัวว่าอยากไปเรียนน้ำโป๊กหลายน่ะ ว่าอยากพาพ่อไปเรียนน้ำให้บ่อยากเปียก
เออ
โอ้มันห่อนเนาะปู
ให้บ่ ไปเรียนไม่ยืมรับปาก
ครับปู่
เห็นบ่ว่าอยากพาพ่อไปพ่ออาบให้เลย
ลูกอยากลูกอยากไปอยู่แต่บ้าน <laughs> แม่เพิ่นนั่น
อาบน้ำมะพร้าวแท้
อาบน้ำบักพร้าวให้มาคู่เด้อ
อืม <laughs>
ไผบอกว่าอยากเรียนน้ำให้พ่อเนาะ
<laughs>
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรื่องใหม่เนาะขาเงาเนาะ
เจ้าค่ะ จับปู
เอาผ้าแพร่ไปพอนะลูก
จ้าจ้าปู
เอาผ้าแพร่เงี้ยขังกระเจียวบน
นิ่มค้างกระเตี้ยวเลยติปู่
เงี้ยขังกระเจียวเอา เอาไม่คู่ด้วยหนึ่ง
<laughs>
ว่ามันพอ พอลืมลืม
ครับ
โอ้ยจะยืมยืมบ่เงี้ยขังกระเจียวบนขาน่ะ
โอ้
<laughs>
อันนี้แค่มันมาคู่ ปะคือจะผ่า
ลูกแพ้กับบ่
แค่เขาฉุดเลยยืม
ครับปู่
โอ้มาเบาคาเป่าแม่อีพอจะเบาร้ายมาทำงาน
<laughs>
อยากไม่ถึงบ่ นี่คือการลงโทษเนาะ มาเป็นไรเนาะยืมเนาะ
ครับปู่
เออเอาให้ลูกร้านมือโฉกมือหลับมือโฉกมือไม้อายุวันนั้นถูกขับพระหึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะเอาเจริญเจริญ
สาธุ สาธุ
สาธุสาธุครับ เปิดไป
เดี๋ยวไปเอารถไปรถไฟคันนี้
ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สายบุญทุกๆท่านครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม ครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับแอดยิมกราบสวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อครับช่วงค่ำๆแลงๆก็ว่าได้ช่วงนี้ก็บ่ายสองนะครับเนาะทำคลิปมื้อนี้ก็ประมาณบ่ายโมงกว่าๆครับหรือว่าช่วงนี้ก็ประมาณบ่ายสองครับอ่าทางช่องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่อง ครับอ่ามื้อนี้ก็เฮ็ดคลิปสวยจักหน่อยนะครับเนาะเพราะว่าครับแม่ครูเพิ่นก็ยากเพราะว่าปู่เพิ่นก็ไปธุระหลายทางเนาะครับช่วงนี้เพิ่นก็กำลังเฮ็ดวัดเฮ็ดว่าหลายวัดหลายว่าครับก็คือ ครับอยู่วัดภูเททองแหน่ครับวัดป่าทางบ้านเพียมวัด สานุศาสตร์วรารามเนาะครับเนาะที่กำลังเริ่มเฮ็ดเริ่มสร้างอยู่ขณะนี้ ครับสำหรับแนวทางมื้อนี้ครับแนวทางมื้อนี้ครับค่าอาหารเทิงรายเดือนเทิงรายวันครับเทิงรายเดือนรายวันครับมื้อนี้ครับผม <coughs> มื้อแม่ครูบอกว่ามื้อคืนนี่ครับหลังจากแม่ครูเพิ่นมาจากวัดเนาะครับเพิ่นมาจากหลังจากมาถ้าไปธุระต่างจังหวัด ครับก็คือไปเบิ่งหินล่ะครับหินจะมาก่อครับศาลา ครับศาลาที่อ่า กำลังจะเฮ็ดจะสร้างอยู่ครับบ่ว่าจะเป็นหอฉัน บ่ว่าจะเป็นศาลา อ่าหอพักครับผมอยู่วัดสานุศาสตร์วรารามเนาะครับ กลับคืนมาครับมาเห็นแมวออกลูกครับอยู่หน้าบ้านครับอยู่หน้าบ้านมาหน้าบ้านก็ บ้านเลขที่ก็ห้าเจ็ดศูนย์แหละครับอยู่หน้าบ้านเด้อครับเด้อออกอยู่ฝั่งเจ็ดศูนย์แหละครับเออจะว่าจะเป็นห้าเจ็ด เจ็ดศูนย์ ห้าศูนย์สิล่ะครับ คันแมวออกอยู่ ออกอยู่บ้าน ก็คือมีโชคใหญ่ล่ะพี่น้องอ่ามีโชคใหญ่ก็ระวังตัวเลของค์ปู่ชีพขาวปู่ตาเฮาเข้าเตรียมๆนะครับเด้อครับสำหรับบ้านเลขที่ก็คือห้าเจ็ดศูนย์นะครับเนาะแมวออกลูกอยู่หน้าบ้านครับผม ครับสำหรับอ่าครับก็มี เอฟ ซี เนาะครับเนาะอ่าฝากปัจจัยมาผ่านมาทางช่องแอดยิม ครับฝากปัจจัยผ่านมาทางช่องแอดยิมเนาะครับ ครับอ่าปราสาทสุดท้ายแล้วก็ร่วมบุญมาตลอดเพิ่นก็ร่วมบุญมาตลอดนะครับเด้อเป็นร่วมหลายพร้อมครับถือว่าหลายเลยแหละครับอ่า ขั้นต้นๆก็คือเป็นแสนเลยครับหลักแสนสองแสนจังซี่ครับอ่าปราสาทสุดท้ายเพิ่นก็ให้มาตลอดครับงวดนี้ครับเพิ่นมาร่วม อ่าซื้อสังกะสีบ่ว่าเป็นซื้อน้ำหรือว่าร่วมบุญทุกบุญที่แม่ครูหอมหวนครับพาเฮ็ดพาทำพาเฮ็ดพาสร้าง ครับปู่ก็เลยฝากให้ปราสาทสุดท้ายพ่อไปออมไว้ว่าซั่นว่าอืมเอาไปออมไว้หยอดกระปุกไว้ ครับหยอดกระปุกก็ระวังเป็นออมเด้อครับเด้อปู่บอกว่าให้ ปราสาทสุดท้ายนี่ไปไปหยอดกระปุกไว้ว่าซั่นว่าให้สิบเจ็ด ให้หนึ่งเจ็ด กับเก้าเจ็ดศูนย์เด้อครับเด้อสำหรับให้ปราสาทสุดท้ายครับ ให้สิบเจ็ดกับเก้าเจ็ดศูนย์ให้ออมวันละเจ็ดสิบเจ็ดบาท ครับซั่วฮอดมื้อ วันที่หนึ่ง ซั่วฮอดมื้อวันที่หนึ่ง ครับเลขก็สิตัวยอดก็สิได้เก้าร้อยเจ็ดสิบบาทพอดีว่าซั่นว่าอืมยอดมื้อละ ยอดกระปุกไว้มื้อละสิบเจ็ดบาท ครับยอดกระปุกไว้มื้อละสิบเจ็ดบาทซั่วฮอดวันที่หนึ่งครับก็สิได้เก้าร้อยเจ็ดสิบบาทพอดีอ่าครับ เอฟ ซี ก็พิจารณาเอา ทุกคำเว้าคำจาของปู่มีรางวัลนะครับเด้อ อันนี้แนวทางครับสำหรับเสียงกลอ่าเสียงกล เอฟ ซี ท่านหนึ่งแอดยิมก็บ่ได้จดรายชื่อเพิ่นนะครับเนาะปู่บอกว่าเสียงกลแปลกๆอ่าเสียงกลเพิ่นนี่ครับเป็นสายบุญครับของทางแตงโมเพิ่นเสียงกลของเพิ่นก็คือเก้าเจ็ดว่าซั่นว่า เก้าเจ็ดเสียงกลนะครับเด้ออ่าเสียงกลเสียงกลนี่เสียงกลแปลกๆเสียงกลออกมาเสียงกลดังเก้าเจ็ดว่าซั่นว่าครับ เอฟ ซี กับพิจารณาดีๆครับทุกคำบอกคำจาของปู่มีรางวัลสำหรับแนวทางค่าอาหารกลางวันมื้อนี้ครับอ่านางการยาวครับได้นำรถบักเบนทะเบียนหนึ่งเก้านะครับเนาะไปล่างครับไปล่าง ปู่ก็เลยสิให้ติปนางการยาวให้สิบเจ็ดแหละครับจัดด่วนว่าซั่นปู่ว่าอ่าจัดด่วนเด้อว่าซั่นว่าครับกับพิจารณาได้ดีครับทุกคำเว้าคำจาของปู่มีรางวัลสำหรับแอดยิมเนาะครับอ่าก็แต่งขันขึ้นคารวะปู่คือกันครับปู่ก็เลย ยิ้มอยากได้โชคบ่ว่าซั่นว่าอ่ะแอดยิมก็ได้บอกปู่ว่าแล้วแต่ปู่จะประทานโชคให้ปู่ก็ได้บอกว่าเอานำกันยาวเด้อว่าซั่นว่าสิบเจ็ดคือกันนั่นละว่าซั่นว่าอ่าจัดด่วนว่าซั่นว่าอ่า เอฟ ซี ก็พิจารณาเบิ่งครับทางช่องเป็นแค่แนวทางครับใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อครับแล้วก็ ครับ วันนี้จัดด่วนว่าซั่นปู่ว่าแล้วก็ปู่บอกว่าครับนากน้อยฝันไปครับ มีแต่คนถามหาความฝันของนากน้อย
ค่ะ
กันเนี่ยปู่บอกแต่ตองวดมืองวดนี้ใส่นากน้อยฝันดอก อ่า
ค่ะ
อ่า เลขงวดนี้ใส่นากน้อยฝันเป็นคนฝันเป็นคนบอกว่าซั่นว่า ครับนากน้อยก็บอกเร็วๆฝันคือเห็นเจ็ดสองนี่ล่ะว่าซั่นว่า
ค่ะ
ครับฝันคือเห็นเจ็ดสองว่าซั่นว่า ยิ้มก็ได้ถามปู่ว่า แม่นบ่ล่ะปู่ซั่นแม่นอยู่ว่าซั่นว่า นากน้อยฝันเจ็ดสองแต่มันยังไม่ออกหนึ่งเจ็ดกับเจ็ดศูนย์ว่าซั่นว่า ที่แรกปู่ว่าหนึ่งเจ็ดเด้
ค่ะ ค่ะ
ครับ แล้วก็อืมนางน้อยฝันก็ไปออกหนึ่งเจ็ดกับเจ็ดศูนย์ว่าซั่น อา เอฟ ซี กับพิจารณาดีๆครับทุกคำเว้าคำจาของปู่มีรางวัลสำหรับ เอฟ ซี ที่รอคอยครับตัวเลขที่นางน้อยฝันก็คือนางน้อยฝันว่าฝันว่าได้เจ็ดสอง
ค่ะ
ครับแต่ว่าปู่บอกว่านางน้อยฝันได้เจ็ดสองไปยังเลขขึ้นไปออกหนึ่งเจ็ดกับเจ็ดศูนย์
ค่ะ ก็พินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะคำเว้าคำจาของปู่ค่ะ
ครับผม ครับ ครับแล้วก็บัดสุดท้ายเนาะครับเนาะปู่ก็ได้สันน้ำบักพร้าว
ค่ะ ค่ะ
ครับอ่านางน้อยก็ได้น้ำบักพร้าวถวายปู่ปู่บอกว่าเยี่ยมว่าซั่นว่าน้ำบักพร้าวแซ่บแซ่บหวานหวานบักพร้าวสวนใดสวนเก่าบ่ว่าซั่นว่า ไปซื้อไอ้ยิ้มไปซื้อสวนเก่าเด้อว่าซั่นว่า เอฟ ซี จำได้บ่ครับบักพร้าวสวนเก่าที่อ่าเสี่ยเอกเคยมีโชคมีหมานนำคักๆก็สิได้สายาน้ำบักพร้าวหวานครับสายาอาบักพร้าวสวนเก่านั้นราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาท
แต่เสียอย่างเดียว หกค่ะ
เสีย เสียอย่างเดียวปูว่ามันเป็นคือหกเคยเสียพอสันว่า
ค่ะ หกอีหลีค่ะ
ครับหกอีหลีนะครับเด้อเสียแม่คู่เปียกเบิดเด้อครับผมหกนี่ก็อาจจะเป็นเก้าโอ้หกเก้าศูนย์ก็ได้หรือหรือว่าเก้าหกศูนย์ก็ได้ครับกับพิจารณาเบิ่งปู่บอกว่าน้ำมะพร้าวสวนเก่าวันหวานยิ้มแต่ว่าพิจารณามันหกว่าสันว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืมก็แล้วมันเป็นหกศูนย์เก้าศูนย์ง่ายๆกันอยากได้สามตัวเข่งๆก็คือหกเก้าศูนย์หรือว่าเก้าหกศูนย์สินะมันเป็นหกไว้ปู่ว่า
ค่ะ
ครับเฮากับพิจารณาเบิ่งทุกคำเว้าคำจาของปู่มีรางวัลครับสำหรับอาบักพร้าวสวนเก่าก็คือเก้าคันแม่นเต็มศูนย์เนาะครับเนาะก็เก้าเก้าศูนย์ครับสำหรับเสียเอกเงินแตกเงินแสนแตกสุดนั้นครับกับตัวเลขสามตัวนี้คือเก้าเก้าศูนย์ก็ได้ได้สายาน้ำบักพร้าวเอ่อน้ำบักพร้าวหวานมาเลย
ค่ะ
ครับผมอ่ะก็ขอให้ เอฟ ซี สายบุญทุกๆท่านครับสุขๆมันๆลำๆรวยๆอ่าเอ่อเกแตงโมมีหยังเพิ่มเติมบ่ครับ
บ่ค่ะ ตามนั้นล่ะค่ะ เพราะว่าก็ทางช่องก็เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเอาค่ะ
ครับก็อย่าลืมแมวออกลูกนะครับเด้อแมวออกลูก
ค่ะ
ครับแมวออกลูกอยู่หน้าบ้านอ่าบ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์
ค่ะ
ครับก็อย่าลืมครับก็ขอให้โชคๆสิมีโชคแล้วครับถือว่ามีโชคได้ครับ
ค่ะ
ครับงวดที่แล้วก็ไกลขึ้นหอปูชีปะขาว
ค่ะ
งวดนี้แม่นแมวมาออกลูกอยู่หน้าบ้านออกอยู่ในบ้านแหละครับแต่ว่าอยู่หน้าบ้าน
ค่ะ
ครับอยู่แม่นอยู่แม่นแม่นบ่แม่นอยู่ในเฮือนนะครับอยู่นอกเดินเลยครับผม
ค่ะก็ อยู่ในบ้านเลขที่ของแม่ครูหอมหวนเราคือเก่าเนาะค่ะห้าเจ็ดศูนย์
ครับ ครับ
ค่ะ
ห้าเจ็ดศูนย์คือเก่าครับก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับได้เบิ่งคลิปแอดยิมกับอิดแอแอดแตงโมแล้วครับก็ขอให้โชคๆมันๆลำๆรวยๆอ่าวันที่หนึ่ง มิถุนายนก็ขอให้ลูกหลานปู่ชีปะขาวปู่ตา ทุกผู้ทุกคนทั่วโลกทั่วประเทศขอให้ร่ำร่ำรวยๆนำกันทุกผู้ทุกคนสำหรับคลิปนี้ทางช่องขอสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ